สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หอผู้ป่วยโควิดโรงพยาบาลบ้านหลวงค่ะ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอบ้านหลวงทุกๆท่านทุกๆคนครับ ทางโรงพยาบาลบ้านหลวงขอนำเสนอความก้าวหน้าของการปรับปรุง จุดบริการประชาชนในสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด 19 ครับ ในช่วง 2 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ได้รับความร่วมมือสนับสนุนจากทุกๆท่านทุกๆฝ่ายเป็นอย่างดีครับ ทั้งในส่วนของช่างและกลุ่มจิตอาสาต่างๆ อาหารการกินและของบริจาคเพื่อการรักษาพยาบาลต่างๆพ่อแม่พี่น้องก็มีการสนับสนุนมาอย่างต่อเนื่องนะครับ หอผู้ป่วยติดเชื้อโควิด 19 นะครับเราได้มีการปรับโครงสร้างอาคารครั้งใหญ่เลยนะครับ ทั้งในส่วนของห้องผู้ป่วยนะครับ ระบบไหลเวียนอากาศ ระบบกำจัดของเสีย มูลฝอยติดเชื้อต่างๆ ระบบการสื่อสาร และรวมถึงระบบความปลอดภัยครับ โดยในวันที่ 3 สิงหาคมนี้นะครับ หอผู้ป่วยติดโควิด 19 โรงพยาบาลบ้านหลวงก็จะพร้อมเปิดให้บริการแล้วนะครับ ส่วนอาคารผู้ป่วยในสำหรับผู้ป่วยทั่วไปนะครับ เราได้ย้ายออกมาอยู่อาคารตรวจเบาหวานความดันด้านหน้าแทนนะครับสำหรับท่านที่จะมาฉีดวัคซีนเราได้จัดสถานที่จุดลงทะเบียนรับคิวใหม่นะครับ ตรงอาคารประชาร่วมใจ หรือที่เฮาฮ้องว่าอาคารแพทย์แผนไทยหรือกายภาพนะครับ ให้ทุกท่านที่มาฉีดวัคซีนมาจุดนี้ก่อนเป็นจุดแรกนะครับ ส่วนคนที่ต้องการตรวจการติดเชื้อโควิด หรือเปิ้นฮ้องว่าสวอบคอหูดังเนี่ยเฮายังใช้จุดคลินิกโรคหวัดเหมือนเดิมนะครับ เข้าโรงพยาบาลมาก็จะเจอจุดนี้เป็นจุดแรกเลยนะครับ ทางโรงพยาบาลบ้านหลวงขอความร่วมมือทุกๆท่านปฏิบัติตามมาตรการควบคุมโรคโดยเคร่งครัดนะครับ มาโรงพยาบาลต้องใส่หน้ากากอนามัย หากตี้จอดรถบ่ปอสามารถจอดได้ที่ตลาดสดบ้านปะคาใหม่นะครับ เราชาวบ้านหลวงบ่ทอดทิ้งกัน สักวันเราจะชนะโควิดได้นะครับ สวัสดีครับ